คือวันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะรู้สึกแปลกๆว่าทำไมสถานที่ ที่ผมถ่ายหรือว่าฉากหลังมันดูแปลกๆไปนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า ผมย้าย มาถ่ายที่ co-working space นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า เมื่อคืนนะครับ ในกลุ่มไลน์หมู่บ้านนะครับ แจ้งว่าไฟเขาจะตัดไฟนะครับ ตั้งแต่8โมงถึง5โมง ซึ่ง ผมต้องถ่าย คอนเทนต์ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็คือวันหยุดนะครับ1คอนเทนต์และจะไม่มีไฟผมก็เลยไม่อยากให้แบบว่าตัวเองมีข้อไม่อยากมีข้ออ้างให้ตัวเองนะครับ ที่จะลงมือทำหรือว่า บอกว่าจะทำอะไรแล้วไม่ได้ทำเพราะว่า คือเหมือนกับว่า ถ้าแบบผมมีข้ออ้างให้ตัวเองใช่ไหมครับ ไฟจะดับแล้วแบบไม่ต้องถ่ายก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายอาทิตย์หน้าค่อยถ่ายอาทิตย์หน้าเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่ ผมยอมไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมบอกตัวเองว่าต้องถ่ายให้ได้ทุกวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะมีไฟดับหรือว่าจะไม่สบายหรือว่ามีเหตุ จำเป็นอะไรนะครับ ผมจะต้องหาทางที่จะถ่ายคอนเทนต์ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ ทำแบบว่าทำในสิ่งที่สัญญากับตัวเองไว้ให้ได้นะครับ ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้นะครับ ไม่ต้องมีข้ออ้าง ก็เลยวันนี้ผมก็เลยมี5วิธีนะครับ ในการ ที่จะช่วยให้คุณเลิกมีข้ออ้างและก็ลงมือทำเลยนะครับ คุณเคยไหมครับ อยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง แต่ก็มีข้ออ้างเต็มหัว รู้ว่าต้องทำอะไรแต่เลือกที่ผัดวันประกันพรุ่ง บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มทำนะครับ ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้นะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วย คุณไม่ได้เป็นคนเดียวแน่นอนครับ แต่ข่าวร้ายก็คือว่าข้ออ้างคือสิ่งเดียวที่ขังคุณไว้ครับ ที่ทำให้คุณไม่ได้เริ่ม และทำให้คุณไม่ไปถึงเป้าหมายของคุณ วันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาแชร์ 5 วิธีนะครับ ที่จะช่วย ให้คุณเลิกมีข้ออ้าง และลงมือทำทันที เพื่อที่จะได้ไปถึงเป้าหมายของคุณนะครับ วิธีที่1ครับ หยุดหลอกตัวเอง ข้ออ้างคือเรื่องโกหกที่เราสร้างขึ้นมาเอง ข้ออ้างยอดฮิตที่หลายคนมักจะเป็นนะครับ 1 ผมไม่มีเวลา ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันครับ 2 ผมยังไม่พร้อม ไม่มีใครพร้อม 100% หรอกครับ 3 เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พรุ่งนี้คุณก็จะพูดแบบนี้อีกครับ วิธีแก้นะครับ ให้เราจับข้ออ้างให้ได้ แล้วเปลี่ยนคำพูดในหัว ให้เรา เริ่มลงมือทำก่อน แล้วค่อยคิดทีหลังนะครับ วิธีที่2 สร้างระบบที่ทำให้คุณต้องลงมือทำ บางครั้งนะครับ เราไม่ใช่คนขี้เกียจ แต่ว่าสภาพแวดล้อมทำให้เราไม่ลงมือทำ วิธีนะครับ ให้เราปรับสภาพแวดล้อมเพื่อบังคับตัวเองให้ลงมือทำ ตัดสิ่งล่อลวงออกไป ทำให้การลงมือทำเป็นเรื่องง่ายที่สุด สร้างแรงกดดันทางสังคม เช่น ถ้าคุณจะอ่านหนังสือ ให้คุณเอาโทรศัพท์ไปไว้อีกห้องหนึ่งเพื่อตัดสิ่งรบกวนครับ ถ้าคุณอยากทำ YouTube ให้คุณนัดวันกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยถ่ายครับ วิธีที่3 ลงมือทำให้ได้แค่ 5 นาที หรือกด 5 นาทีครับ บอกกับตัวเองว่าขอแค่ 5 นาทีก็พอ เพราะเมื่อคุณเริ่มได้แล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นครับ ตัวอย่างการใช้กฎนี้นะครับ เช่น ถ้าคุณอยากอ่านหนังสืออ่านแค่ 5 หน้าก็พอ ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย วิดพื้นแค่ 5 ครั้งก็พอ หรือถ้าคุณอยากทำงานให้คุณเริ่มเปิดคอมดูเอกสารข้อมูลได้เลยครับ วิธีที่ 4 สร้างผลที่ตามมาเพื่อให้เราไม่กล้าผัดวันประกันพรุ่งครับ ข้ออ้างส่วนใหญ่มาจากการที่เราไม่มีแรงกดดัน หรือว่าไม่มีข้อบังคับ ไม่มีบทลงโทษ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ วิธีสร้างแรงกดดันให้ตัวเอง เดิมพันกับตัวเอง เช่น บอกกับเพื่อนว่า ถ้าไม่ออกกำลังกายภายในสัปดาห์นี้ จะต้องเลี้ยงข้าวเพื่อน ให้คนอื่นช่วยตรวจสอบ บอกเพื่อนหรือครอบครัวให้ช่วยเตือน หรือประกาศในโซเชียลว่าคุณจะทำอะไรเชื่อมโยงสิ่งที่ต้องทำกับผลกระทบที่เลี่ยงไม่ได้ เช่น ถ้าไม่ออมเงินในตอนนี้ อนาคตอาจจะไม่มีเงินใช้ ตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากทำธุรกิจ ประกาศให้คนรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร คุณกำลังเริ่มทำอะไรบ้าง หรือถ้าคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษ ลงคอร์สเรียนที่ต้องเสียเงินล่วงหน้าครับ วิธีที่ 5 ใช้รางวัลเป็นตัวกระตุ้นเพื่อให้คุณเดินหน้าต่อครับ ทำไมรางวัลถึงสำคัญ สมองของเราชอบสิ่งที่ให้ความสุขและสิ่งที่เลี่ยงสิ่งที่เจ็บปวด ถ้าคุณอยากลงมือทำอะไรสักอย่าง ให้หาวิธีที่ทำให้สมองรู้สึกดีเมื่อคุณได้ทำสำเร็จครับ วิธีใช้รางวัลเพื่อกระตุ้นตัวเอง ให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ เช่น ถ้าคุณทำงานครบ1ชั่วโมง คุณจะได้กินขนมที่อยากกิน ใช้กฎถ้าทำแล้วถึงจะได้ เช่น ถ้าคุณอ่านหนังสือ10หน้า แล้วถึงจะได้เล่นมือถือ คิดถึงผลลัพธ์ระยะยาวที่คุ้มค่า ถ้าคุณออกกำลังกายได้ทุกวัน คุณจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับ ตัวอย่างการให้รางวัลตัวเอง ถ้าคุณทำงานครบ3ชั่วโมง คุณจะได้ดูซีรีส์ที่ชอบ ถ้าคุณเขียนบทความเสร็จ ได้ไปกินอาหารอร่อยๆ หรือถ้าคุณวิ่งได้ครบ5กิโล คุณจะได้ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ สรุปนะครับ ข้ออ้างเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง หยุดหลอกตัวเองและเริ่มลงมือทำ สร้างระบบที่ทำให้ตัวเองต้องลงมือทำ ปรับสภาพแวดล้อมเพื่อให้เอื้อต่อเป้าหมาย ใช้กฎ 5 นาที ทำแค่ 5 นาทีและสมองอยากจะทำต่อเองครับ สร้างผลที่ตามมาให้ตัวเองมีแรงกดดันเพื่อไม่ให้กล้าผัดวันประกันพรุ่ง ให้รางวัลตัวเอง กระตุ้นตัวเองด้วยสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีครับ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้อยู่ ผมอยากให้คุณลงมือทำเลยครับ เลือกสิ่งที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมานาน และลองใช้วิธีเหล่านี้ดูครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ